ค่ะอาจารย์และเพื่อนๆทั้งสองเอเลยนะคะ วันนี้ค่ะ กลุ่มพวกเรากลุ่มหกกำลังประชุมโครงงานกันอยู่เรื่องเพศสัมพันธ์กับวัยรุ่นนะคะ เดี๋ยวตามมาดูเลยค่ะว่าวันนี้พวกเราแบ่งงานยังไงกันบ้างค่ะ เชิญค่ะ ตอนนี้พวกเรากำลังแบ่งงานกันอยู่นะคะ
ก็เรื่องทำเรื่องเพศ เราก็ต้องแบ่งเป็นเรื่อง แบ่งเป็นคำนำโครงเรื่องสารบัญแล้วก็ต่างๆ ตามที่เราแบ่งไว้แล้วโอเคนะเนื้อหาก็ตามที่กันส่งเมลให้ทุกคน ได้รับได้รับ ใช่ใช่ ก็คือมีอะไรนะคำนำ คำนำ เรื่องก็แยกย่อยตามเรื่องต่างๆ
ของเรื่อง แล้วก็ อะไรอะบทสรุป
ที่แทรกโฆษณาเข้าไปอ่ะจะเอาเนื้อหาตรงไหนใส่ เออ ที่กันคิดอ่ะจะให้มีแค่ว่าเป็นชื่อเป็นชื่อเรื่องแล้วก็มีความสำคัญแล้วก็มีโครงเรื่องแต่ส่วนเนื้อหากันคิดว่าไม่ต้องก็ได้
ตอนนี้นะคะกลุ่มหกกำลังประชุมกันอย่างขมักเขม้นมากค่ะ เดี๋ยวเอาไว้รอชมวิดีโอตัวเต็มๆในคลาสเลยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ